สวัสดีค่ะ ก็กลับมาช่อง raksukkapaap อีกแล้วนะคะ ช่องของคนรักสุขภาพค่ะ วันนี้มาชวนทำเมนูแซ่บๆค่ะ และวิธีการทำนั้นง่ายมากๆค่ะ กับเมนูผัดกะเพราเนื้อคีโตค่ะ ก่อนไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เราไปเริ่มลงมือกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะหั่นเนื้อนะคะ เทคนิคการหั่นเนื้อควรหั่นให้บางที่สุด เพราะจะได้ผัดได้สุกไวมากๆนั่นเองค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราไปตำพริกกันต่อเลยจ้า
นะแต่ถ้ามีกระเทียมไทยจะดีกว่านะคะ พริกจินดา2เม็ดแล้วก็พริกขี้หนูประมาณ 5-6 เม็ดนะคะ อยากได้เผ็ดขนาดไหนใส่ลงไปเลยค่ะ เกลือค่ะ ให้เข้ากันนะคะ เมื่อคืนมันกินเยอะมากเลยมาเดี๋ยว เราไปทำตัวน้ำกันนะคะ เพื่อที่จะน้ำสำหรับผัดนะคะ ใช้สารแทนความหวานนะคะ น้ำตาลหลอกซีอิ๊วขาวคีโตค่ะ ซอสหอยนางรมคีโตนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ปรุงรสตั้งไว้เลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ มันจะง่ายมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปผัดกันนะคะ ก็ใส่ในส่วนของผักหอมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่กับเจ้าตัวของเนื้อลงไปนะคะ ใส่ซอสนะคะ ที่เราปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ ใส่น้ำซุปลงไปนิดนึงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราพยายามนะคะ ให้เนื้อกับเครื่อง กะเพรานะคะเข้ากันนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนเนื้อสุกแล้วใส่ กะเพราลงไปค่ะ
เป็นไงคะเมนูแซ่บๆง่ายๆกับผัดกะเพราเนื้อคีโตนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูค่ะทำง่ายมากๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทีมงาน raksukkapaap ทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้ของเรานะคะ จะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กันเลยจ้าและที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ค่ะเพื่อบอกต่อคลิปดีๆเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ